สวัสดีค่ะ วันนี้ทำแกงไตปลาอีกแล้วค่ะ แกงนี้เขาเรียกว่า แกงขัดใจฝรั่งนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต่างประเทศมันก็จะหายากหน่อยค่ะ อย่างบางทีไม่มีไตปลา เราซื้อน้ำพริกแกงไตปลามานะคะ บางทีก็ใช้กะปิแทนไตปลาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองทำ ไตปลาใส่กะปินะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะนะเนี่ยวัสดุต่างประเทศหาได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เม็ดสตอหน่อไม้ถั่วใส่ฟักทองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบมะกรูดมา ใบมะกรูดค่ะ พูดไม่ถูกเนาะมาโรยนิดนึงค่ะไป เดี๋ยวเราไปเก็บมะกรูดกันค่ะ มะกรูดหลังบ้าน ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะคะหญ้าตายหมดค่ะนะนี่ต้นมะกรูดเราลงดินแล้วเป็นลูกแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ เมืองซาคราเมนโตค่ะ เมืองหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนีย พอเราเอาเขาลงดินแล้วเขาก็ต้นสูงสูงนะคะเนี่ยดูสิ ยอดตัดไม่ทันค่ะ หน้าหนาวมาแล้วนะ หน้าหนาวเขาก็ยังมีใบอยู่ค่ะ ดู ใบสวยมากดูสิ ใบสวยมากสวย สวยมากสวยจริงๆค่ะดูสิเนี่ยหอมด้วยนะ ดูสิแล้วปลูกตะไคร้ไว้ ข้างใต้ต้นมะกรูดด้วยค่ะ เดี๋ยวหน้าฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะกลับมางามเหมือนเดิมนะปะเอาไปใส่หม้อกันจ้ะ ไปกลับไป มุมโน้นก็จะมีดูสิที่เห็นเหลืองๆเพื่อนๆรู้ไหมเนี่ยมะนาวค่ะ กินไม่หวานไม่ไหวค่ะ มันกำลังออกลูกเยอะมากเลย ไปค่ะ กลับไปหม้อเรา นี่ค่ะ ได้มาใบมะกรูดจากต้นมาแล้วเนี่ย ขยำใส่ไปเลยนี่เลย ใส่ปะ มันจะได้หอม ยังไม่เค็มเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเอาน้ำปลามาใส่ก่อน นะคะ แต่ผักเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้ว ที่ทำนอกบ้านเพราะอะไรด้วยเพื่อน ในบ้านมันเหม็นค่ะ มันก็ไม่เหม็นหรอก มันก็เหม็นอยู่นะพูดน่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ มันก็เหม็นอยู่ค่ะ เพราะว่า ยิ่งบ้านฝรั่งเนาะ มันปิดประตูมิดชิดอ่ะ มันไม่เหมือนที่เมืองไทยเรา มันเป็นครัวเปิด ที่บ้านฝรั่งมันเป็นครัวปิด ถ้าทำอะไรเหม็นๆหน่อยเนี่ย เหม็นไปยาวเลยค่ะ ทำกินคนเดียวไม่ต้องว่ากันนะ ทัพพีอันเดียวเพราะกินอยู่คนเดียวค่ะ มีอยู่คนเดียว แฟนเขาก็ไม่กินด้วยนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลามาใส่อีกดีกว่า เริ่มเดือดปุดๆแล้ว ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดนึงค่ะ อันนี้ไม่มีการวัดตวงอะไรนะ เราทำกับข้าวอย่างนี้ค่ะ เพราะน้ำปลา มันไม่เค็มค่ะ ชอบกินเค็มๆ เพราะเราจะไปกินกับ ขนมจีนใช่ไหมคะ ก็จะเอาเค็มๆนิดนึงนะคะ เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเอาคน ใบมะกรูด หน่อไม้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยไม่ต้องทำนาน รอให้ฟักทองเนี่ย มันเปื่อยนะคะ แล้วก็จะกินได้แล้วค่ะ จริงๆนะ ไอ้แกงไตปลาเนี่ย วันถัดไปยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเนื้อมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ แต่วันนี้ยังไม่กินหรอกค่ะ ก็อยากกินเหมือนกันนะ แต่ชิมไปละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะกินนะคะ จะได้อร่อย